บิ๊กต่ายเฉียบขาด เด็ดปีกบอสดิไอคอน เตรียมนอนคุกใช้กรรม คดีนี้ประเมินว่ามีผู้เสียหายนับแสนราย ตำรวจต้องพร้อมเหนื่อย ถือเป็นการเจิมผบ.ตร.คนใหม่ อย่างบิ๊กต่าย ที่ต้องบอกว่าทำงานเข้าตาประชาชนทีเดียว ในท่ามกลางสถานการณ์ความชั่วร้ายของธุรกิจขายตรง ซ่อนเงื่อน แฝงแชร์ลูกโซ่ไว้อย่างเนียนๆ อย่างดิไอคอน ยังมีสิ่งดีๆ ให้เห็น คือการทำงานของตำรวจที่ฉับไวคึกคัก ผิดหูผิดตา ไม่ทำตัวเป็นภาระของบรรดาเหยื่อ คนละเรื่องกับสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ. ดันลอยแพเหยื่อ ตีความกฎหมายเข้าข้างดิไอคอน หน้าตาเฉย ไล่ให้ผู้บริโภคไปฟ้องกันเอาเอง แล้วต่อมายังมีคลิปเสียงหลุด เรื่องการติดสินบนคนระดับผอ.ของสคบ.อีกต่างหาก งานนี้สคบ.ต้องกลับตัวกลับใจ เป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆ มิฉะนั้นอาจต้องให้ตำรวจไปช่วยกวาดบ้านสคบ.ไปเลย นางจิราพร สินธุไพร รมต.ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็เป็นอีกคนที่กาววาวในสถานการณ์นี้ สั่งการฉับไว มีวิสัยทัศน์ บูรณาการหน่วยงานต่างๆ ให้ทำงานไปทางเดียวกัน อย่างการสั่งยกเครื่องการทำงานของสคบ. ว่าต่อไปจะมานั่งรอดูตัวเลขงบดุลประจำปีอย่างเดียวไม่ได้ สคบ.ต้องทำงานเชิงรุก เข้าไปตรวจสอบความซับซ้อนของธุรกิจใหญ่ๆ ว่าซ่อนแชร์ลูกโซ่ไว้หรือไม่ ขณะที่ตำรวจถือว่าสุดยอด พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผบ.ตร. สั่งกองบัญชาการสอบสวนกลาง ระดมพนักงานสอบสวนไว้รองรับแจ้งความวันละ 70 นาย ทั้งยังสั่งการไปยังตำรวจท้องที่ทั่วประเทศ ให้รับแจ้งความจากเจ้าทุกข์ดิไอคอนได้ทันที มีการส่งแนวทางการทำคดีไปให้พร้อม เพราะคดีนี้มีการประเมินว่าอาจมีผู้เสียหายมากนับแสนราย ตำรวจต้องพร้อมจะเหนื่อย ถือเป็นการเจิมผบ.ตร.คนใหม่ อย่างบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ที่ต้องบอกว่าทำงานเข้าตาประชาชน ไม่มาทำตัวเวอร์ เที่ยวพามรายวันในทางคดี เอาดีใส่ตัว แบบตำรวจสีเทาบางคน ซึ่งตกสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้ว งานนี้ตำรวจโกยแต้มไปเต็มๆ คดีมีความคืบหน้าไปอย่างรวดเร็วมาก ไม่ทันไร บรรดาบอสของดิไอคอนก็ถูกกดดันจนต้องรีบมาแสดงตัวให้ปากคำกับตำรวจเป็นแถว ตอนนี้ทางหนีทีไล่ของเหล่าดาราหรือบอสทั้งหลายจะออกไปในทางเดียวกัน ยามร่ำรวยโกยเงินจนชีวิตเปลี่ยน ยินดีให้ใครๆยกย่องว่าบอสเป็นผู้บริหารระดับสูง แต่พอจวนตัวตีนแหย่คุก พวกบอสก็บอกว่าตัวเองแค่รับจ้างทำของ รีบลดเพดานตัวเองกันวุ่นวาย คนในสังคมก็ยังสงสัย สุดท้ายแล้วดาราที่ร่ำรวยด้วยเลือดและน้ำตาของเหยื่อเหล่านั้น จะมีช่องโหว่ทางกฎหมายให้หนีรอดไปได้หรือไม่ เมื่อเทียบเคียงกับคดีแชร์ลูกโซ่ก่อนหน้านี้ อย่าง Forex 3D ซึ่งคดีดังกล่าว ดาราระดับนางเอกอย่างพิงกี้ สาวิกา ไชยเดช และนักร้องระดับซุปตาร์อย่างใบเตยอาร์สยาม ถือเป็นตัวละครสำคัญ จะเห็นว่าพิงกี้และใบเตยโดนข้อหา และต้องเดินคอตกไปนอนคุก แม้เข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการแชร์ลูกโซ่ของ Forex 3D เพียงผิวเผิน แค่เป็นพรีเซนเตอร์ให้ประชาชนหลงเชื่อ ตกเป็นเหยื่อ Forex 3D เท่ากับพิงกี้และใบเตยได้มีความผิดสำเร็จแล้ว หากพิจารณาในมาตรฐานนี้แล้วก็ บอสกัน กันตถาวร บอสแซม ยุรนันท์ ภมรมนตรี บอสมีน พีชญา วัฒนามนตรี มีโอกาสสูงทีเดียว ที่จะต้องประสบชะตากรรมเดียวกันกับพิงกี้และใบเตย ทั้งนี้คำพูด คำประกาศ โฆษณา คำรับรอง หรือการกระทำด้วยการประการใดๆของบอส ซึ่งทำให้ชาวบ้านเข้าใจได้ว่าจะได้รับสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพื่อเป็นการตอบแทนจากการเข้าร่วมธุรกิจ ทั้งๆที่บรรดาบอสรู้อยู่แล้วว่าข้อความที่สื่อสารออกไปเป็นเท็จ หรือเป็นไปไม่ได้ โดยสภาพความเป็นจริง หรือรู้ข้อเท็จจริง แต่กลับปกปิดความจริงเหล่านั้นไว้ ถือว่าเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชน ยากที่จะดิ้นหลุดไปได้ ส่วนทางด้านอีกหนึ่งคนนั้นก็คือ โดม ปกรณ์ ลัม ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกโยงเอี่ยวกับเครือข่ายในการลงทุนบริษัทดิไอคอนกรุ๊ป เนื่องจากเคยเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ในบริษัทนี้ ซึ่งคนอื่นๆที่ถูกโยงว่าเกี่ยวข้องแล้ว ทั้งบรรดาบอสและพรีเซนเตอร์คนอื่น ก็ได้ออกมาแถลงข่าวชี้แจงถึงประเด็นต่างๆแล้ว ก็มีอีกหนึ่งคนที่ถือว่าได้เงียบหายไปเลย ก็คือหนุ่มโดมปกรณ์ลำ และล่าสุดนั้น ทางด้านของผู้จัดการส่วนตัวของโดมปกรณ์ลำ ก็ได้ออกมาชี้แจงแทนนักร้องหนุ่มแล้วว่า ที่ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไร เนื่องจากว่าเป็นเพียงการรับงานพรีเซนเตอร์เท่านั้น ซึ่งก็เป็นเคสลักษณะเดียวกันกับพีพีกฤษฏ์ที่ได้ออกมาแถลงข่าวไปก่อนหน้านี้ ซึ่งได้มีการไปทำงานแค่ 3 วันเหมือนกัน ทางด้านของบอสพอลก็ได้บุกสอบสวนกลาง ได้ควงทีมทนาย เข้าพบตำรวจปคบ แสดงความบริสุทธิ์ใจ ยืนยันทำธุรกิจถูกต้องตามกฎหมาย เสียใจกับเหตุการณ์ที่มีผู้เสียหายและเสียชีวิต พร้อมให้คนกลางน่าเชื่อถือไกล่เกลี่ย โดยเมื่อช่วงเช้า บอสพอลได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กอีกครั้ง ระบุว่าตัวเองได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว และขณะนี้มีข้อมูลข่าวสารต่างๆ บนโลกโซเชียลเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีทั้งเรื่องที่เป็นความจริงแค่บางส่วน แต่หลายข้อมูลเป็นข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง และคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไปไกล พร้อมขอความร่วมมือกับพี่น้องดิไอคอนที่ยังเชื่อมั่นในบริษัท ไม่เข้าไปตอบโต้ด้วยอารมณ์ หลีกเลี่ยงการคอมเมนต์ที่พาดพิง หรือกระทบกระเทียบผู้อื่น หรือกล่าวถึงใครในทางที่ไม่ดี และควรดำเนินการทุกอย่างด้วยความสุภาพ เนื่องจากยังคงเชื่ออยู่เสมอว่า ความถูกต้องจะคุ้มครองเรา ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวนั้นถูกแชร์ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก โดยมีหลายคนที่ถามว่าบอสพอลกล้าไปออกรายการดังหรือไม่ เพราะอาจจะได้เจอกับผู้เสียหาย และได้ขอโทษต่อหน้า โดยทางบอสพอลเองก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ด้วยอีโมจิ พร้อมข้อความสั้นๆว่า น่าสนใจครับ กระบวนการยุติธรรมเริ่มต้นแล้วครับ กระบวนการเยียวยาก็เริ่มต้นเช่นเดียวกันครับ